เปิดคำอาลัยน้องสาวอ๋อม อรรคพันธ์พี่ชายที่แสนดีอยากให้รู้มีคนรักพี่มากเหลือเกิน ในพิธีฌาปนกิจอ๋อม อรรคพันธ์ที่วัดธาตุทองพระอารามหลวงในวันนี้เต็มไปด้วยน้ำตาและความเศร้าโศกเสียใจ โดยมีคนในวงการบันเทิงรวมไปถึงผู้หลักผู้ใหญ่บรรดาแฟนคลับและประชาชนไปร่วมส่งอ๋อมเป็นครั้งสุดท้ายจำนวนมาก ขณะเดียวกันอุ๋มน้องสาวของอ๋อมได้ขึ้นกล่าวไว้อาลัยพี่ชายที่แสนดีที่สุดเป็นครั้งสุดท้ายทั้งน้ำตาเอาไว้ว่าจากน้องสาวนะคะ พี่ชายที่รักตั้งแต่เล็กพี่อ๋อมในสายตาอุ๋มเป็นพี่ชายสายโหดที่ไม่อ่อนหวานเราสองคนสนิทกันมากโตด้วยกันเรียนที่เดียวกันพี่อ๋อมเป็นคนตลกค่ะชอบแกล้งน้องเสมอเราทะเลาะกันตั้งแต่เล็กจนโตแต่เราก็รักกันมากครั้งหนึ่งเราต้องห่างกันไกลเพราะอุ๋มไปอยู่ต่างประเทศพี่อ๋อมมาส่งที่สนามบินพร้อมเตรียมผ้าขนหนูมาหนึ่งผืนแล้วแอบร้องไห้เงียบอยู่คนเดียวพี่อ๋อมเป็นคนรักครอบครัวแบบไม่มีข้อแม้ตั้งแต่เข้าวงการบันเทิงพี่อ๋อมตื่นเต้นทุกครั้งที่ละครได้ออกอากาศ และจะถามทุกครั้งว่าเขาแสดงเป็นยังไงดีไหมชอบกันไหมฉากที่เขาชอบประทับใจจบตอนจะถามทันทีว่าได้ดูเขาหรือเปล่าได้ดูเขาแสดงไหมเมื่อมีโอกาสพี่อ๋อมไม่ลืมที่จะพาครอบครัวไปทานข้าวไปเที่ยวและจะมีความสุขมากเวลาที่ครอบครัวมีความสุขกับสิ่งที่เขาทำให้เขาจะเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้ครอบครัวเสมอทุกครั้งที่อุ๋มมีปัญหาและโทรหาพี่อ๋อมจะมาหาอุ๋มทันทีถ้าไม่ได้จะบอกเพื่อนๆหรือใครก็ตามมาช่วยอุ๋มและจะคอยโทรถามด้วยความเป็นห่วงพี่อ๋อมช่วยสนับสนุนจนอุ๋มไปเรียนต่างประเทศและเดินทางไปรับปริญญาด้วยกันรับรู้ได้ว่าพี่อ๋อมภูมิใจมาก สิ่งที่พี่อ๋อมหยิบยื่นให้ทำให้วันนี้อุ๋มมีอาชีพที่มั่นคงพี่อ๋อมคงหมดห่วงแล้วพี่อ๋อมจะคอย บอกให้อุ๋มดูแลคุณพ่อคุณแม่ตลอดเวลาแม้ว่าตัวเองจะป่วยก็ยังเป็นห่วงครอบครัวไม่อยากให้ลำบาก แม้ว่าวันนี้พี่อ๋อมไม่อยู่แล้วพี่อ๋อมรักหลานมากคอยป้อนข้าวอ่านนิทานเล่นกับหลานๆบางครั้งก็ให้หลานไปด้วยภาพจำลุงที่หลานๆรับรู้ไม่ใช่ลุงอ๋อมที่ป่วยเลยแต่เป็นลุงอ๋อมที่แสนดีสนุกมีแต่รอยยิ้มและเสียงหัวเราะ ถ้าตอนนี้พี่อ๋อมมองลงมาจะรู้ว่ามีคนที่รักพี่อ๋อมมากมายเหลือเกินหลายๆคนพูดถึงสิ่งดีๆที่พี่อ๋อมได้ทำรอยยิ้มเสียงหัวเราะที่พี่อ๋อมสร้างทำให้อุ๋มรู้สึกว่าพี่ชายของอุ๋มเท่มากจริงๆพี่อ๋อมเป็นคนดีเป็นเพื่อนที่ดีเป็นพี่ที่ดีและยังเป็นลูกที่ดีอีกด้วยในช่วงที่ผ่านมาเราทุกคนในครอบครัวพยายามใช้ชีวิตให้เป็นปกติทุกวันให้เหมือนว่าเวลาไม่ได้นับถอยหลังไม่มีใครรู้ว่าวันนี้จะมาถึงเร็วขนาดนี้อุ๋มไม่ทันได้บอกลาให้พี่อ๋อมได้ยินอยากบอกว่าอุ๋มรักพี่อ๋อมมากขอบคุณพี่อ๋อมที่ดูแลครอบครัวเป็นอย่างดี วันนี้อุ๋มจะรับช่วงต่อให้พี่อ๋อมไม่ต้องห่วงอะไรพี่อ๋อมเป็นพี่ชายที่ดีที่สุด เท่ที่สุดสำหรับอ๋อมอุ๋มภูมิใจที่มีพี่ชายคนดี ถ้าเลือกได้อุ๋มอยากให้เราเป็นพี่น้องกันอีกเติบโตไปด้วยกันจนแก่จะได้ใช้เวลาร่วมกันไปนานๆด้วยรักและคิดถึงตลอดไปค่ะ